วนเกษตรนะคะมันเป็นเกษตรที่สุดยอดมากๆเลยนะคะเพราะมันรวมทุกเกษตรเข้าด้วยกันเลยนะคะปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเห็นนะคะว่าเกษตรเนี่ยแบ่งแยกย่อยออกเป็นหลายสาขามากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเกษตรทฤษฎีใหม่เกษตรผสมผสานนะคะเกษตรพอเพียงหรือพวกประมงสาขาโน้นสาขานี้นะคะแต่ไม่ว่าจะแยกย่อยออกเป็นกี่สาขาก็ตามนะคะหลักๆแล้วเนี่ยเกษตรก็จะมีอยู่แค่2ประเภทนะคะก็คือ1แหละเกษตรพืชนะคะเกษตรพืชก็คือกิจกรรมทุกอย่างที่มันเกี่ยวกับพืชนะคะ2นะคะคือเกษตรสัตว์นะคะก็เป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับสัตว์นะคะ แต่วนเกษตรเนี่ยมันรวมทั้งเกษตรพืชแล้วก็เกษตรสัตว์เข้าด้วยกันนะคะเพราะว่าพอเรามีป่านะคะเราก็สามารถปลูกพืชแซมในป่าได้ก็สามารถนำสัตว์มาเลี้ยงในป่าได้นะคะเมื่อมีป่ามีระบบนิเวศที่มันสมดุลนะคะมันก็เกื้อกูลสิ่งมีชีวิตทางพืชแล้วก็สัตว์นะคะฉะนั้นเนี่ยแหละค่ะมันคือความสุดยอดของวนเกษตรนะคะ มาดูต้นสักต้นนี้ อายุ1ปีนะคะสักเนี้ย ต้นใหญ่ไหมคะเดี๋ยวหนิงให้ดูเต็มๆแป๊บหนึ่งค่ะ นี่นะคะอันนี้สักทองต้นนี้1ปีนะคะดูกำไม่รอบแล้วนะคะเนี่ย อันนี้ก็เป็น ไม้เศรษฐกิจที่หนิงปลูกไว้นะคะอันนี้ก็จะทำเป็นป่า ตรงนี้ก็จะแซมจริงๆหนิงแซม ปีที่แล้วเนี่ยหนิงปลูกพวกมะละกอมะเขืออะไรแซมไว้เยอะนะคะแต่ว่าปีนี้เนี่ยไม่ได้ลงแล้วเพราะว่าทำไม่ทันนะคะ อันนี้นะคะเราก็ปลูกแซมไว้ เนี่ยนะคะ